สวัสดียามสายๆนะครับโห วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับหลังจากที่พายุเข้ามานะครับฝนตก 2-3 วันซ้อนนะครับวันนี้มีแดดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ <coughs> จะมาอัปเดต แปลงนานะครับ ตอนนี้ข้าวอยู่ในช่วงที่แบบโอ้โหออกรวงสวยงามมากนะครับ นาแปลงนี้นะครับเผื่อท่านไหนเพิ่งหลวมตัวเข้ามาดูนะครับเป็นการทำนา โดยไม่ไถพรวนดินนะครับ แล้วก็ ปักดำนา ด้วยต้นกล้าต้นเดียวแบบ SRI นะครับ แล้วก็ เป็นการทำนาแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมี แม้แต่ปุ๋ยปีนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ บางคนนะครับบอกว่าโอ้ทำแบบธรรมชาติมันก็ได้แบบธรรมชาตินั่นแหละเพราะงั้น <laughs> ได้แค่แบบธรรมชาติเพราะงั้น มนุษย์เราพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องจักรต่างๆก็เพื่อให้ ผลผลิตได้เยอะขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีนี้ก็โอเคนะ แต่ผมเองก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเครื่องจักรเครื่องอะไรเรื่องเทคโนโลยีในการ เพิ่มผลผลิตอะไรนะครับแต่ว่าเนี่ย หลักการทำนาแบบธรรมชาติคือไม่ใช่ว่าทำแบบปล่อยปละละเลยทิ้งขว้างแบบธรรมชาตินะครับแต่มันเป็นการทำนาโดย ไม่ทำอะไรที่ขัดหรือฝืนกับหลักของธรรมชาตินะครับ ทำไมไม่ไถพรวนดินนะครับท่านจะไถก็ไถได้นะครับแต่สำหรับผม เมื่อมันทำแบบไม่ไถได้เราจะไปไถทำไมใช่ไหม <laughs> จะไปเสียค่ารถไถทำไม เมื่อไม่ไถนะครับโครงสร้างดินมันก็จะดีขึ้นนะครับ การ โครงสร้างดินจุลินทรีย์ต่างๆเชื้อราต่างๆที่อยู่ในดินนะครับก็จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นโครงสร้างดินดีขึ้นนะครับ เมื่อไม่ไถพรวนดินเขาบอกว่าหญ้าจะไม่เต็มแปลงนาเลยเหรอ ก็ทุกแปลงที่ทำแบบพรวนดินเนี่ย มันก็ยังมีหญ้าเต็มนาอยู่ยังต้องใช้ยาคุมหญ้าใช้ยาฉีดฆ่าหญ้า 99% ด้วยซ้ำไปที่ทำนาแบบนั้นนะครับ แต่ของผมนะครับ เราใช้วิธีการตัดหญ้านะครับตัดหญ้าและขังน้ำในแปลงนา ให้หญ้ามันตาย แต่ก็ต้องไปดูบริบทพื้นที่ด้วยนะครับแปลงนาผมมันเป็นแปลงนาที่ระบายน้ำได้น้ำเลยไม่เน่านะครับ ท่านไหนถ้าน้ำขังแล้วระบายไม่ได้น้ำไม่เข้ามาตลอดเนี่ยก็อาจจะต้องดูเรื่องเอาจุลินทรีย์มาลงกันน้ำเน่าแล้วครับหรืออาจจะต้องมีการผึ่งดินหลังจากขังให้หญ้าเน่าเนี่ยสัก2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์ แล้วค่อยขังน้ำไอ้หญ้าที่งอกใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยปักดำนะครับ แล้วของผมก็มีการถอนหญ้าเอารุ่นนั่นแหละนะครับหลังจากปักดำไป1เดือนนะครับ ที่สำคัญการปักดำนาด้วยต้นกล้าต้นเดียวนะครับ เราปักดำด้วยมือนะครับแต่ท่านไหนถ้ามีเครื่องจักรรถดำนามันก็ดีถ้าท่านไหนมีนะครับแต่ของผมมันนาแค่ไร่เดียวไร่หนึ่งงานนะครับปักดำเองนะครับปักดำคนเดียวก็ใช้เวลาแค่5วัน6วันนะครับ5 6 7วันไม่เกินนี้นะครับ ไม่ได้ทำทั้งวันนะครับ ปักดำช่วงเช้า1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับช่วงเย็นชั่วโมงนึงอะไรทำเล่นไปนะครับ มันก็แตกกอดีนะปักดำด้วยต้นกล้าต้นเดียวนะครับดูดิแต่ละกอนี่10ขึ้นบางกอ20นะครับนี่เป็นปีแรกนะครับ ถ้าปีต่อๆไปโครงสร้างดินมันดีขึ้นมีอินทรีย์วัตถุมีฟางอะไรอยู่ในนาเยอะๆดินมันดีขึ้นกว่านี้ยิ่งจะแตกกอดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ปีหน้าผมอาจจะปักดำให้ชิดขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอาจจะเป็น30เซนคูณ40เซน เนี่ยผมว่ามันยังห่างไปอยู่สำหรับ แรกๆนะครับจนกว่าดินจะดีกว่านี้ค่อยจะเอาระยะห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับดูดิแต่ละกอ เขาบอกว่าก็ได้แค่ผลผลิตแค่แบบธรรมชาตินั่นแหละไม่จริงเสมอไปนะครับในละแวกนี้นะครับในละแวก ใกล้ๆผมเนี่ย ที่เขาทำ แบบสมัยใหม่ <laughs> ก็ว่างั้นเถอะแต่ว่าไม่รู้ถูกหลักการหรือเปล่าหรือว่าแค่จำวิธีการทำกันมานะครับปักดำถี่มาก แล้วก็ใช้วิธีตกกล้าแบบดั้งเดิมอ่ะ มันไม่ค่อยแตกกอเท่าที่ผมไปดูอ่ะเขาจะดำชิดกันถี่เดะเลยแล้วก็ กอหนึ่งก็ได้ 4-5 รวง 4-5 ต้น3ต้นก็มีนะครับ ไม่ค่อยแตกกอแบบนี้ นะครับ อันนี้เราเพาะใส่กระบะเพาะนะครับกระบะเพาะก่อนแล้วก็ค่อยมาปักดำนะครับมาแตกกอมาตั้งแต่ในกระบะเพาะแล้วนะครับ ดูดิโอ้โห อ๋อแล้วก็นาของผมไม่ได้ขังน้ำในแปลงนาตลอดนะครับนี่เพิ่งขังน้ำ เมื่อต้นเดือนนะครับช่วงต้นเดือนมีการขังน้ำแบบ 2-3 วันแล้วก็ระบายน้ำออกให้แห้งนะครับนาก็จะไม่หล่มด้วยแล้วก็เดินถอนหญ้าได้สบายแห้งๆนะครับ แล้วก็หญ้าข้าวแตกกอดีแล้วก็ไม่ล้มนะครับไม่ล้ม ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าข้าวมันไม่ใช่พืชน้ำ 90% ที่ทำนาคิดว่าข้าวเป็นพืชน้ำปักดำแล้วต้องมีน้ำขังในนาตลอดไม่จริงนะครับ ข้าวต้นแข็งแรงไม่ล้มเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งมาช่วงมัน อุ้มท้องครับถึงขังน้ำเนี่ยประมาณ สิ้นเดือนนี้ก็จะระบายน้ำออกให้แห้งแล้วนะแล้วก็จะปล่อยมันแห้งตามธรรมชาตินะครับเพราะว่า อีกประมาณ20วัน25วันก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับไม่เกินเดือนนึงนะครับเนี่ย ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว อ๋อเรื่องใส่ปุ๋ยไหมนาแปลงนี้ไม่ได้ใส่นะครับปล่อยตามธรรมชาติเลย จริงๆเนี่ยพืชพันธุ์ทุกชนิดมันต้องกินธาตุอาหารถูกต้องแล้วนะครับมันต้องกินธาตุอาหารแต่ทำไมผมไม่ใส่ปุ๋ยก็เพราะว่าดินมันดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็จริงๆอ่ะผมว่าจะเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วยใช่ไหมล่ะถ้าอนาคตนะปีหน้าได้เลี้ยงเนี่ยปีนี้มันฉุกละหุกหลายอย่างปรับที่ระบายน้ำยังไม่เสร็จนะครับ ไม่ได้ปล่อยปลาในนาข้าวถ้าผมเลี้ยงปลาไปด้วยอ่ะมูลปลาเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยให้ต้นข้าวแล้วโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมนะครับแม้แต่ปีนี้เนี่ยผมว่าดินมันยังใหม่อยู่ แม้ว่าเราจะเอาดินส่วนหนึ่งไปปั้นเป็นคันนาแล้วนะครับหน้าดินแต่ดินยังมีคุณภาพอยู่ยังมีธาตุอาหารในดินอยู่แม้ไม่ใส่ปุ๋ยนี่เห็นไหม มันออกรวงแบบนี้เนี่ยดูดิแต่ละกอนี่20ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่ใส่ก็ได้นะครับ และต่อไปเนี่ยฟางพวกนี้แหละนะครับที่จะถูกย่อยสลายไม่ขนฟางออกจากนาก็จะเป็นธาตุอาหาร ใบไม้ต้นไม้สวนป่าตรงนี้ที่รอบๆคันนานะครับใบก็จะร่วงหล่นปลิวลงนาก็เป็นธาตุอาหารอีกทางหนึ่งนะครับแต่ถ้าไหนถ้าดินไม่ดีปรุงดินได้ไหมก็ปรุงได้ไม่เสียหายนะครับการใส่ ปุ๋ยไม่ใช่เรื่องผิดบาปนะครับแต่ว่าขอให้เป็นพวกนั่นแหละปุ๋ยมูลสัตว์มูลอะไรหมักเลยก็ดีหรือว่าจะเอามาสดๆมาหว่านเลยก็ได้ให้กระบวนการชีววิทยามันเกิดในแปลงนายิ่งดีนะครับ พอมันมาย่อยอยู่ในแปลงนามันก็จะมี สัตว์หน้าดินต่างๆมาอยู่มากินตัวนั้นมาย่อยตัวนั้นเนาะหรือจะ ย่อยมาแล้วหมักมาแล้วมาใส่ก็ได้ ไม่มีอะไรกำหนดตายตัวนะครับพลิกแพลงได้ แต่ของผมแม้ไม่ได้ใส่มันก็ยังโอเคนะ ดูดิ นาธรรมชาตินะครับไม่ใช่ปล่อยปละละเลยตามมีตามเกิดตามธรรมชาติแล้วไม่ดูแลอะไรเลย แต่เป็นการทำนาที่ ไม่ขัด หรือฝืนกับหลักของธรรมชาตินะครับ ผมว่าไอ้จำนวนสูงสุดเนี่ยไม่สำคัญหรอกนะครับ ถ้าทำด้วยเทคโนโลยีที่ สุดสีประเสริฐขนาดไหนเนี่ยเจ๋งขนาดไหนข้าวมันก็ได้แค่ข้าวนั่นแหละนะครับมันไม่ได้เยอะไปแบบไร่หนึ่งเป็น10 ตัน5 ตัน <laughs> อย่างมากก็ไร่ละตันกว่าถ้า2 ตันได้ก็คือสุดยอดแล้วอาจจะต้อง <laughs> อันนี้ใช่ไหมล่ะแต่โดยเฉลี่ยเขาก็ได้กันประมาณตันนะครับต่อไร่ แต่เราได้อย่างอื่นด้วยนะครับ จำนวนข้าวสูงสุดในแปลงนาไม่สำคัญหรอก ระบบนิเวศรอบๆแปลงนามากกว่าที่เราได้มานะครับ แค่พืชผักที่ปลูกรอบๆคันนามูลค่ามันก็มากกว่าไอ้ตัวข้าวที่อยู่ในนาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาในแปลงนา ระบบนิเวศที่ดีขึ้น ไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลงนะครับ โครงสร้างดินดีขึ้น ในอนาคตถ้าได้เลี้ยงปลาเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยตรงบ่อน้ำเนี่ย ปีหน้าได้เลี้ยงแน่นะครับเหลือปรับช่องทางระบายน้ำไม่ให้น้ำหลากออกคันนา ปีหน้าเสร็จเนี่ยก็เลี้ยง จำนวนปลา ที่ได้ในนาเนี่ยมูลค่าก็อาจจะเยอะกว่าข้าวในแปลงนานะครับ ไม่จำเป็นต้องได้เยอะที่สุดหรอก ข้าวนะครับ เราได้พอประมาณไว้กินในครัวเรือนก็โอเคแล้วนะครับแต่เราได้ระบบนิเวศในแปลงนากลับขึ้นมาแล้วก็ได้ความง่ายนะครับไม่ต้องไถพรวนนะครับตัดหญ้าแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับตัดหญ้าวัน2วัน มาตัดช่วงเช้าช่วงเย็น2วันเสร็จก็ ฤดูน้ำมาน้ำมันก็มาพอดี มันก็ท่วม ปล่อยให้หญ้าเน่า ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ระบายน้ำออกผึ่งดินหน่อยอาทิตย์2อาทิตย์กับปักดำได้ ถอนหญ้าหน่อย แล้วก็ขังน้ำในแปลงนาดูดิ แทบไม่มีหญ้าเลย ต่อไปถ้าเลี้ยงปลาด้วยปลาก็จะกินหญ้าอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวกวนให้น้ำมันขุ่นหญ้าในนาก็จะไม่งอกขึ้นมาไม่เจอแสงแล้วก็จะใส่ปุ๋ย ให้ต้นข้าวเราด้วยเนาะ โอ้นี่มีโผล่มานิดนึงหญ้า แล้วก็ถอนออกก็ได้เนี่ย หญ้าตัวนี้มันไม่ตายน้ำนะ <laughs> มันเจ๋งมากเลยมันโผล่พ้นขึ้นมาได้หญ้าใส อ่ะคลิปนี้นะครับ พามาดูแปลงนา แบบธรรมชาตินะครับ ก็คง ประมาณนี้นะครับพาอัปเดตให้ดูว่าข้าว ออกรวงเกือบจะ ยังไม่ 100% นะครับออกรวงประมาณสัก80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะบางดอกก็เพิ่ง โผล่พ้นขึ้นมานะครับ ก็อีกประมาณไม่เกิน1เดือนนะครับก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า มีกระบวนการเก็บเกี่ยวที่ไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาอีก <laughs> เก็บเกี่ยวให้ง่ายนะครับลดขั้นตอนลงไปเยอะเลยแหละนะครับ โอ้ยนาไร่เดียวมันทำง่ายนะครับ <laughs> มันไม่เยอะ <laughs> แต่ว่าผมว่าไร่เดียวก็น่าจะพอกินในครอบครัวอยู่นะแต่ทำดีๆนะ อ่ะไปแล้วนะครับ อ๋อลืมบอกพันธุ์ข้าวนะครับมะลิดำหนองคาย62นะครับชื่อพันธุ์เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้านาปัง